เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับหลังจากที่เราเนี่ยเล่นผลปีศาจกันมาเยอะมากๆเลยนะครับในคลิปนี้ก็จะมาเป็นในเรื่องของสามดาบโซโลนะฮะก็จะมาดูกันนะครับว่าแต่ละแบบเนี่ยจะทำออกมาได้เท่แล้วก็สวยแค่ไหนนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเติม game pass หรือว่ากดผลปีศาจเนี่ยก็สามารถไปใช้บริการได้ที่ร้าน Bubble Shop เลยนะครับแถมยังมีบริการอื่นๆนะครับให้เลือกใช้งานอีกเพียบเลยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้าน Bubble Shop มาอยู่กันกับ map แรกนะครับคือ map นี้เลยนะ Blox Fruits นะครับผมซึ่งใน map Blox Fruits นะครับก็จะมีสามดาบอยู่ทั้งหมดสองแบบนะฮะก็จะมีของโลกแรกนะครับแล้วก็ของโลกที่สองนั่นเองนะที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ครับก็จะเป็นของโลกแรกนะครับซึ่งมันเนี่ยโดนปรับมาใหม่ด้วยนะครับโดน rework มาใหม่นะบอกได้เลยว่าไม่น้อยหน้าแน่นอนนะครับ skill นี้ค่อนข้างสวยเลยแหละเราก็จะมาเริ่มจากสามดาบโลกแรกก่อนเลยละกันนะครับซึ่งก็สามารถหาซื้อได้ที่โลกแรกเลยนะครับที่เกาะหิมะนะถ้าจะไม่ผิดนะครับราคาอยู่ที่ หกหมื่น เบรีนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาดู เอ็ม วัน กันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่า เอ็ม วัน เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโอเคเป็นแบบนี้ครับปกติฮะไม่มีอะไรมากนี่ครับปกตินะฮะก็คือดาบทั่วไปอ่ะนะครับผมโอเคครับมาเริ่มจาก skill แรกเลยนะครับเป็น skill Z มาฟันไปเลยครับผม นี่ เอฟเฟกต์ถือว่าสวยเลยนะครับไม่ได้แย่นะเว้ยมาครับอีกรอบหนึ่งปาไปเลย นี่เอฟเฟกต์สวยมากก็โอเคอ่ะนะครับโอเคอ่ะสำหรับของโลกแรกอ่ะทำมาได้สวยขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็ skill ถัดมานะครับเป็น skill X มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง นี่เป็นการพุ่งไปด้านหน้าแล้วก็ฟันแบบนี้นะครับ นี่แต่ว่าเท่จริงเท่จริงเอฟเฟกต์ถือว่าสวยเลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้อัพดาบนะครับ damage มันก็เลยเบานะอีกรอบนึงฟันไปแล้วก็พุ่งไป แล้วมันเดินไปไหนวะนะ เดินมั่วจัดเลยและนี่คือสามดาบของโลกสองนะครับ Two Triple Katana ก็จะเป็นการเอาสามดาบมารวมกันนะครับสามดาบแบบสามดาบจริงๆเลยนะฮะมีไซชิมีชิซุยนะครับแล้วก็โอโรชินะครับเวลาฟันก็จะเป็นแบบนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือการฟันแบบปกติอะนะฮะมาครับเริ่มจาก skill แรกเลย Wolf Fang Rush เป็นยังไง โอ้เป็นการพุ่งไปฟันนี่ไงไม่ได้เล่นนานนะครับลืม skill หมดแล้วนานๆทีได้กลับมาเล่นนะครับ นี่ครับพุ่งไปฟันแบบนี้เลยแล้วก็ skill X นะครับ Dragon Hurricane นะครับก็สามารถกดค้างได้แบบนี้เลยนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะเอาไว้ชาร์จเพื่อเล็งเฉยๆนะครับแล้วก็ปล่อยไปเลยครับ นี่เป็นการปล่อยมังกรออกไปนะครับแล้วก็สร้างพายุเฮอริเคนแบบนี้นะถือว่าเท่เลยนะครับสำหรับ map แรกนี่ประมาณนี้ นี่คือ skill X นะครับนี่คือสามดาบทั้งหมดนะครับใน map Blox Fruits นะก็ไม่มีอะไรมากครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันใน map ต่อไปเลยนะครับไป let's go ครับผมและ map ต่อมานะครับก็คือ map นี้เลย King Legacy นะครับโอเคมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาใช้สามดาบเลยนะครับแล้วก็ map นี้นะครับมันจะมีสามดาบอยู่ทั้งหมดสองแบบนะครับของโลกหนึ่งกับโลกสองนะเหมือนกับ Blox Fruits เลยนะครับแต่ว่ามันต่างกันตรงที่สามดาบโลกสองในเกมนี้นะครับมันจะมีอยู่สองเวอร์ชันนะก็จะมี วี หนึ่ง กับ วี สอง นะครับเพียงแต่ว่าผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะสามารถกลับไปใช้ วี หนึ่ง ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ผมทำ วี สอง ไว้แล้วนะฮะน่าจะใช่นะน่าจะเป็น วี สอง นะครับเพราะงั้นอาจจะไม่ได้รีวิว วี หนึ่ง นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเผื่อบางคนท้วงไงว่าแบบเออพี่มันมีสองเวอร์ชันนะ วี หนึ่ง วี สอง อะไรเงี้ยของโลกแรกอุ้ยเดี๋ยวนะของโลกแรกมันโดน rework ใหม่กันเป็นอันนี้เหรอวะมันดูโง่จังเลยอ่ะเดี๋ยวลองกลับไหมลองกลับไปดูดีกว่านะครับโอเคครับมากลับมาที่โลกแรกนะครับขอเสียเวลาสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับคือมันคาใจเว้ยปกติเราต้องมาซื้อที่นี่นะครับถ้าจะไม่ผิดนี่ไงใช่ไหม เอาคุณมีอยู่แล้ว ก็คืออันนี้หรอ จากดาบราคาสองล้านห้าแสนที่ดูแบบเท่ๆฮะแกเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอเคมา เดี๋ยวเราเนี่ยมารีวิวเลยแล้วกันนะครับสำหรับสามดาบโลกแรกนะฮะ เริ่มจาก เอ็ม วัน เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ คาบสามดาบแต่ทำไมฟันแค่สองดาบวะ อ๋อ มีตอนหมุนด้วย นี่ เอ็ม วัน ครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่ได้แย่ โอเคมา skill แรกครับ สามคลื่นวายุ <laughs> มันดูง่อยจังวะ เฮ้ย มันก็สวยแหละนะครับ มันก็สวยแหละนะครับ มันก็ใช้ได้ เดี๋ยวลองปาขึ้นฟ้าดูนะครับ นี่ก็เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับไขว้ดาบเป็นดอกจันแบบนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้ นี่คือ skill แรกนะครับ skill Z แล้วก็ skill ถัดมาครับ เป็น skill X เพลงดาบวายุ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการสร้างพายุนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยลอยขึ้นไปบนฟ้านะครับ อีกรอบนึงครับ นี่เลย ก็จะลอยขึ้นไปแบบนี้ ลอยขึ้นไปครับ ลอยขึ้นไป นี่ ก็ประมาณนี้ครับ นี่คือสามดาบโลกแรกนะฮะของ King Legacy ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ยังพอรับได้ครับ ยังพอรับได้ เฮ้ย no อย่านะเว้ย โอ้ยนี่แม่งนิสัยไม่ดีเลยอ่ะหนีก่อนไอ้น้อง เฮ้ยหนีก่อน โอ้ย โอ้รังแกได้ไปกระทั่งคนถือดาบโลกแรก เมื่อกี้ถึงไหนแล้วอ่ะ ลืมเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันใหม่อีกรอบนึงแล้วกันนะครับ ทุก skill นะ skill แรกครับ แล้วก็ skill ที่สองครับผม นี่เลยประมาณนี้ ก็มีประมาณนี้ครับ นี่คือสามดาบโลกแรกครับของ King Legacy นะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาใช้ของโลกที่สองเลยนะครับ และนี่ก็คือสามดาบโลกที่สองนะครับ ทำไมมันดูง่อยจังวะ คือโมเดลมันสวยเว้ย แต่ว่าสีมันไม่สวยเว้ย ตอนฟันนะครับก็จะสร้างพายุขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะ นี่ เป็นหนึ่ง combo นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเป็น วี หนึ่ง วี สอง อะไรไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ที่ผมเนี่ยกำลังใช้อยู่นะ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ลืมละ เริ่มจาก skill แรกเลยนะครับ skill Z ไม่รู้ว่าคืออะไรครับ ลองใช้ไปก่อน คืออะไรอ่ะ แป๊บนึงนะ อ๋อใช้ได้แบบต่อเนื่อง ดูไม่ค่อยทันนะครับ เดี๋ยวใหม่อีกรอบนึงนะ โอเค หนึ่ง สอง สาม อ๋อใช้ได้ประมาณสามรอบนะครับ แล้วก็ skill ถัดมาครับ เป็น skill X พิภพพินาศนะครับชื่อแม่งเท่กว่า skill ก็ชื่อแล้วอุ้ยเดี๋ยวนะเท่อยู่นะ อุ้ย เท่อยู่ กดค้างครับ แล้วก็พุ่งไปเลย อ่า ประมาณนี้ ก็เป็นการพุ่งไปฟันอ่ะนะฮะ ฟัน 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 ชึบ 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 แล้วก็ X skill ดูเรียบง่ายมากเลยนะครับ ดูไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะ ก็มานี่ครับสำหรับสามดาบใน King Legacy นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันใน map ต่อไปเลยนะครับไปและ map หลังจากนี้นะครับ มันก็จะเป็น map Battleground แล้วนะฮะ แต่ว่ามันยังคงเป็นแบบ Battleground ที่เป็นของ One Piece อยู่นะครับ อย่างเช่นแบบนี้เลยนะครับ Peace Battleground นะครับผม ซึ่งแบบนี้ก็จะมีโซโลนะครับ เป็นตัวละครโซโลเลยนะครับ นี่เลยอย่างที่ผมกำลังใช้อยู่นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันนะครับว่าในแบบนี้จะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับสำหรับสามดาบนะฮะ เริ่มจาก เอ็ม วัน ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ฟันเลยครับ นี่คือ เอ็ม วัน นะฮะ จะเป็นการฟันแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาดูท่าหนักกันนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่จะเป็นการกระโดดขึ้นไปแล้วก็เตะใช่ไหม สอง สาม อ่าประมาณนี้ครับโอเคมาเริ่มจาก skill แรกเลยนะครับโอนิกิริ อุ้ยถือว่าเท่นะทำไปเล่นไปเอามาอีกรอบหนึ่งครับโอนิกิริ เนี่ย เฮ้ยเท่ว่ะแล้วก็ skill ที่สอง Lapis Slash โอ้นึกว่าจะหมดแค่การฟันรัวๆนะครับมีการตวัดรอบตัวด้วยว่ะผมมี command ของ วี ไอ พี อยู่นะครับเพราะงั้นสามารถเปิด skill แบบ no cooldown ได้นะครับเราจะใช้แบบรัวๆเลยนะฮะ โอเค ฟัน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 ตวัดนี่ก็เท่ ฟันอีกรอบนี่โอ้โหเป็นเท่จริงเท่จริงเฮ้ยเดี๋ยวนะโหน่าจะเป็นท่า finish นะครับไอ้ท่าเมื่อกี้ เดี๋ยวดูใหม่อีกรอบนึงแล้วกันนี่ไงมันปิดเลือดได้ไหมเนี่ยแป๊บนึงนะนี่ไงปิดเลือดได้โอเคขออนุญาตปิดเลือดไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยฮะเดี๋ยวผมเนี่ยขอลอง skill หนึ่งใหม่แล้วกันนะครับเผื่อโอนิกิริเนี่ยมันมีเอ่อท่า finish เหมือนกันนะครับมา ปึ๊บ ก็ก็ไม่มีอะไรครับมาครับ skill ที่สามชื่อว่า Dead Lion Strike อุ้ยโอ้โห เท่อยู่นะ นี่ยกขึ้นแล้วก็ฟันแบบนี้ มาขอตีให้มันแบบเลือดเหลือน้อยก่อนแล้วกันนะครับ เราจะได้ใช้ท่า finish นะกดสามเลย ฟึบ ก็ไม่มีนะครับโอเคแล้วก็ skill ที่สี่ฟันขึ้นเหาไปนะครับ แบบนี้โอ้ มาครับเดี๋ยวเราเนี่ยใช้อีกรอบหนึ่งฮะสับ skill ที่สี่ ฟันไปเลย ฟึบ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับรู้สึกว่าน่าจะมี finish อยู่แค่ท่าสองนะครับก็คือ Lapis Slash นะแต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยยังมีร่าง ultimate skill อีกนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมากดกันเลยครับผมกดไปเลย skill G คืออะไร เฮ้ยอาชูร่าปะเนี่ย ใช่ปะ อาชูร่า เออไม่แน่ใจครับอุ้ยแต่ว่าเท่ว่ะเฮ้ยเท่ว่ะเดี๋ยวลองฟันดูนะครับเปลี่ยนหรือเปล่า หนึ่งสองสาม สี่ไม่เปลี่ยนนะฮะแล้วพุ่งไปฟันอ่ะ พุ่งไปก็ไม่เปลี่ยนครับแต่ว่ามีแค่ skill เดียวนะครับที่เพิ่มเข้ามาเป็น spin attack เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับกดใช้เลย คืออะไร โว้เดี๋ยวนะคืออะไรอ่ะ โอ้โหเป็นการพุ่งไปแล้วก็หมุนนะครับแบบนี้นี่หมุนแบบเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ตวัดดาบอืมโคเท่มี finish ปะ ไม่มีนะครับนี่คือท่าทั้งหมดนะครับใน map Peach Battlegrounds นะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ map นี้เป็น map ที่เหมือนยังทำไม่เสร็จด้วยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันใน map สุดท้ายเลยนะครับไป let's go ครับผมและ map สุดท้ายนะครับก็คือ map นี้เลยฮะ Sea Battleground นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาซื้อเซิร์ฟ วี ไอ พี ของ map นี้ด้วยเลยละกันนะครับคือมันมีเซิร์ฟ V นะครับแต่ว่ามันเป็นเซิร์ฟ V ที่เออเรียกได้ว่าเอาไว้แค่เข้ามาเล่นเฉยๆนะครับมันไม่สามารถใช้ command อะไรพวกนี้ได้นะที่ต้องซื้อก็ไม่ใช่อะไรครับคือกว่าจะเก็บเกรดได้กว่าจะใช้ skill ได้อะไรเงี้ยมันนานเว้ยก็เลยจำใจต้องซื้อนะครับเพราะงั้นฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะสักคนละหนึ่งครั้งนะฮะสองร้อยสิบเก้า Robux นะครับถือว่าเยอะนะฮะถือว่าเยอะเรียบร้อยได้มาแล้วโอเน็ตนี่ไง ขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ เป็น command วี ไอ พี ซึ่งสิ่งที่เราต้องการคือตรงนี้เลยนะครับ วี ไอ พี Command นะนี่เลยโคตรเจ๋งอ่ะ มาครับแต่เราเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นโซโลเลยนะครับ รู้สึกว่าดาบนี่จะเป็นของเวอร์ชั่นภาควาโนคุนินะครับ เพราะว่ามีเอ็นมะแล้วนะ มาเริ่มจาก skill Q กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เป็นการ dash นะ นี่เป็นการ dash นะครับ เอฟ วัน ก็ไม่มีอะไรครับ ฟันเป็นเอฟเฟกต์เขียวๆแบบนี้ครับ นี่ โอ้ย เสียงแบบเหมือนฟันผลไม้เลยอะ มาครับ มาเริ่มจาก skill ที่หนึ่งเลยนะฮะ โอนิกิริ โอ้โหโคตรเท่ ขอใหม่อีกรอบนึง โอ้โห โคตรเท่ เท่จริง มี Impact Frame ด้วยนะครับ เมื่อกี้ เท่จัด นี่ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ map นี้ รู้สึกว่า map นี้เขาจะไม่ค่อยทำ finish นะครับ หลายๆตัวคือไม่มี finish เลยเว้ย ไม่ว่าจะเป็นลูฟี่หรืออะไรพวกเนี้ย ไม่มี finish เลยนะครับ ฟัน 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 โอเค สิบเปอร์เซ็นต์ครับ โอนิกิริใหม่อีกรอบนึง นี่นะครับ ไม่มี finish นะฮะ แล้วก็ skill ที่สองครับ Lion Song บทเพลงสิงโต โอเค มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง skill ที่สอง น่าจะต้องให้โดนด้วยนะครับ เอาใหม่อีกรอบนึง โอเค ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมี finish หรือเปล่านะสำหรับท่านี้ โอเค สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ ไม่มีฮะ ตายเลยครับ <laughs> ตายแล้วคือตายเลยอะล้มเลยอะแล้วก็ skill ที่สามครับ ชื่อว่าพาวฟินิกโอ้ชื่อแม่งคล้ายๆกันเลยอะนะ จาก map เมื่อกี้ โอเค มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันน่ะ นี่คือหนึ่งครับ นี่คือสอง แล้วก็สาม ใช้ครั้งต่อไปก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมโอเค มาดูกันว่าจะมี finish หรือเปล่านะครับ มา ไม่มีครับ โอเคครับ แล้วก็ skill ที่สี่ครับ ชื่อว่า Climbing Dragon อ้าว เฮ้ย <laughs> ต้องให้โดนอีกแล้วนะครับ มา โอเค เป็นการ combo ครับ ไม่มีอะไรมาก ยกขึ้นฟ้า ฟันลงมา ประมาณนี้ โอเค มา skill ที่สี่ใหม่ครับ ไม่มี finish นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันนะครับว่า Awakening นะครับ จะเป็นยังไง กด G เลยครับผม นี่ โอ้โหโคตรเท่
俺はまだまだ強くなれる。
น่าจะเป็นท่าตอนที่สู้กับคิงนะครับ ลองฟันดูนะครับ เป็นไง ตอนฟันก็เหมือนเดิมนะครับ โอเค skill แรกครับ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย โอ้ my god ในที่สุดก็มี map ที่ทำออกมาได้ เอ่อ ให้ผมเนี่ย เอ่อ ตื้นตันใจสักทีนะครับในหลาย map ที่ผ่านมาแม่งโห ไม่ค่อยได้เรื่องเลยนะฮะ โอเค skill ก็จะเป็นการ เอ่อ วิ่งไปฟันครับประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าไม่โดนก็จะไม่เข้า cutscene นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโดนเนี่ย มันก็จะเข้า cutscene นะ อย่างที่เราเคยเห็น แบบนี้เลย นี่ ตาแดง อดหลับอดนอนนะฮะ นั่งทำคลิปตอนกลางคืน ประมาณนี้ อุ้ยตายเลยเหรอ โอ้โห แรงมาก โอเค แล้วก็ skill ที่สองนะครับ ชื่อว่า three thousand World นะครับ สามพัน นะ สามพัน โลก อ๋อ สามพัน โลก โอเค skill ที่สอง เป็นท่าเคาน์เตอร์นะฮะ เป็นท่าเคาน์เตอร์ เดี๋ยวลองเสกเอ่อ dummy ที่มันสามารถ attack ได้ออกมานะครับ อ่ะ ตัวนี้ฮะ โหแม่งออกมาก็ซัดเลย ตื่นขึ้นมา skill ที่สอง กดปุ๊บ ปั๊บ สามพัน โลก เสียบแล้วก็ฟันข้างบน กดปุ๊บ นี่ จากมุมสูงครับ โอ้โหแม่งเท่มาก เฮ้ย ตื้นตันใจนะฮะ แล้วก็ท่าที่สามครับผม Thousand Cut โอเค ลองใช้ดู ว้าว เอฟเฟกต์ไม่โหลด เดี๋ยวขอใช้แบบให้มันโดนเต็มๆแล้วกันนะฮะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่เลย ฟันไป โอ้ย damage แรงนะเว้ย โอ้ย damage แรงมาก น่าจะไม่มี finish นะครับ ไม่มี finish สักท่าเลยอ่ะ โอ้โห น่าเสียดายมาก โอเคมา ท่าที่สี่ครับ อสุระ นี่ เก้าดาบ วิชาเก้าดาบ ชื่ออะไรจำไม่ได้ละ มี cutscene ครับ โอ้โหแม่งเท่มากอะ ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้ยเดี๋ยว หินบัง ตายเลยปะเนี่ย โอ้โห ตายเลยนะครับ ญี่ปุ่นมันน่าจะอ่านว่าอสุระนะครับ แต่ว่าภาษาไทยเนี่ยมันอ่านว่าอาชูราครับ ประมาณนั้น ก็มานี่ครับ นี่คือสามดาบใน map Sea Battleground นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะสำหรับใน map นี้นะ ก็นั่นแหละครับ ในคลิปนี้มีประมาณนี้ ใครที่ชอบแบบไหนครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบายครับผม ดึกแล้วหนีไปนอนก่อนละ แต่ก่อนจะไปขออาชูราอีกสักรอบหนึ่งสิ